ดีน ฮุยเซ่นยอมรับการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องง่าย ประกาศขายเสื้อลายเซ็นเจอร์เก้นคล็อปที่คุมทีมลิเวอร์พูลปีสุดท้าย ใครสนใจติดต่อได้ที่เพจเพื่อนกันเราหงส์แดง หรือจะทักแชทมาได้เลยครับ ล่าสุดดีน ฮุยเซ่นกองหลังของบอร์นมัธได้ให้สัมภาษณ์ถึงการลงเล่นให้ทีมใหญ่ว่า ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล เพราะการลงเล่นให้สโมสรที่ยิ่งใหญ่มันก็มาพร้อมกับความกดดัน แฟนบอลทั่วโลกจะจับจ้องมาที่คุณทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คุณต้องทำผลงานให้ดีพอถึงจะยืนหยัดอยู่ในจุดนั้นได้ คุณลองดูอย่างฟานไดค์สิ เขาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เขาลงเล่นมันน่าประทับใจมาก เขาเป็นคนที่น่าเคารพและแข็งแกร่งสุดๆ และแน่นอนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ผมชื่นชอบมากนั่นเอง เอาจริงก็มีโอกาสที่ดีน ฮุยเซ่นจะได้ยืนคู่กับฟานไดค์ในปีหน้า เพราะลิเวอร์พูลก็กำลังเจรจาอยู่กับนักเตะเช่นกัน เขามีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์ และสโมสรก็พร้อมจ่ายค่าตัวด้วย แต่ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาว่าจะตกลงกันได้ไหมครับ